สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Khlong Toei Street ศึกสลัมไฟท์ครั้งที่ 10 Happy Birthday เสี่ยซันนี่เอื้อเฟื้อสถานที่โดยชุมชนล็อก 123 มาดูนักสู้ทางฝั่งซ้ายมือผมชื่อว่า
เจมส์ครับ
มาจากไหนครับ
สวนพลูครับ
เจมมาจากสวนพลูนะครับแล้วคู่ชกของเขาชื่อว่า
โจ๊กไก่ครับ
โจ๊กไก่
กงวงมีนพี่
โจ๊กไก่กงเมืองมีนนะครับชกกันในกติกามวยสากล1ยก3นาทีไม่โจมตีท้ายทอยและแนวกระดูกสันหลังเชื่อฟังคำสั่งของกรรมการขอเชิญกรรมการจาก VMR ครับ
ตามสบายโอเคมา ชกไปได้ที่ถึงใจนักกีฬาห้ามทำผิดกติกาใดๆที่ฟังคำสั่ง เนื่องจากตอนนี้สนามเราเปียกนะถ้าตกเวทีให้หยุดถ้าลื่นให้หยุดไม่ต้องซ้ำ
อ๋อ
อ้าวลี่
เอาคู่ท้ายของรายการแล้วเราแล้วใส่ได้ใส่เลยใส่ได้ใส่เลย
เอาเว้ย มาจากซุ้มตรงเมืองมีนนี่การันตีความมัน
อย่าให้เสียชื่อพี่กงเขานะ อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อ
ชื่อนี้การันตี
เอาหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยเร็วเดินหน่อยเร็ว เอา อ้าวนี่เป็นไงอ้าวมียอมมียกหลอก
คุณเยอะก็เยอะระวังลื่นกันนะ
ยกหลอก ยกหลอกด้วยเป็นไง กาดสูงสูงกาดสูงสูงไว้กาดสูงสูงไว้ กาดสูงสูงไว้มือจะตกมือจะตก
มือตกแล้วระวังเงือบ
ใกล้ๆมือตกก็เก็บนะ
โอ้โห
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยเร็วใกล้ๆหน่อยเร็ว
ออกไกลๆไม่โดนเดินใกล้นิดอีชิดหน่อย
ขอแจ้งเกิดบ้างว่าขอแจ้งเกิดบ้างเถอะ
นาทีผ่าน
1 นาทีผ่านแล้วนะนาทีหนึ่งแล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยก็ต่อยกันต่อ เอาเดินหน่อยเร็วเดินหน่อยเร็ว มีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วมีเท่าไหร่ใส่หมด ใกล้ๆ เดินหน่อยเร็วเดินหน่อยเร็วเดินหน่อยเร็ว มวยมียกเดียวมวยมียกเดียว มวยมียกเดียวนะมีเท่าไหร่
เดินใกล้ๆเดินใกล้ๆกูจะเกิดก็วันนี้แหละกูจะเกิดกูจะเกิด
มวยมียกเดียว มวยมียกเดียว ฟังกรรมการด้วยนะครับ เหลืออะไรใส่หมดเลย
เหลืออะไรใส่หมด
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
เหลือนาทีสุดท้าย
1 นาทีสุดท้ายเดินเลยเดินเลย เดินเลยเดินเลยเดินเลย
มีอะไรใส่หมดกูจะเกิดกูจะเกิด
อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ
กูจะ
อย่าให้เหลือ
เอากูจะเกิดเอา ป้องกันตัวป้องกันตัวกูจะเกิดโอ้โหอย่างนี้
ระบีต้นนี่ไงระบีต้นโอ้โห
เราจะได้
เอาพอเบรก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  save man save นักมวยด้วยนะครับ save man
save man save นิดนึงเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน
ไหวไหมไหวไหม บอกกรรมการไหวไหมบอกกรรมการ ไหวไหมโอเค ไหวไหม
เข้ามุมก่อนครับเข้ามุมก่อน
น้ำมวยเข้ามาครับน้ำมวยเข้ามา
ระวังเพื่อนกันด้วยขอโทษขอโทษกัน โอเคขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษกัน
โอเคเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เอามา
โอเคขอโทษขอโทษขอโทษ โอเค ขอบคุณ เหลือ30 วิสุดท้าย
เอามาต่ออีก30 วิ ลุย ลุยเลยลุยไปเอาคืน เอาคืนเอาคืน อย่าหันหลังให้คู่ต่อสู้นะครับอย่าหันหลัง
หันหลังให้ระวังโดนนะจ๊ะ
กาดสูงสูงมือสูงมือสูงอย่ากาดตก
10 วิสุดท้าย
10 วิแล้วเร็ว
9
กัดฟันหน่อยกัดฟันหน่อย
10เดินเลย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 เดิน
เดินเลยเร็ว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 
3
เร็ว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 
ขอโทษขอโทษครับ เกมจบก็จบกันไป สวยงามภาพสวยงามมาก ใส่จะหมดจริงๆโอ้ยขี้ปัญญา โอเค